Hello everyone, welcome to see you. วันนี้เจอกับครูมีนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้เราจะขึ้นกันที่ Unit two All Year Round ก็คือเป็นบทที่สองของเราแล้วนะคะ บทที่สองของเราเรียนเกี่ยวกับอะไร เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศค่ะ หรือในภาษาอังกฤษเราพูดว่า weather the weather the weather แปลว่าสภาพอากาศค่ะ ทีนี้เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสภาพอากาศกันนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้เด็กๆพูดตามครูมีนนะคะ มาดูกันที่คำแรกนะคะ คือคำว่า cloudy cloudy แปลว่ามีเมฆมากค่ะ ก็คือวันที่แบบมีเมฆเยอะๆ เหมือนฝนกำลังจะตกนั่นคือ cloudy นะคะ ต่อมานะคะ รูปที่สองค่ะ รูปที่สองเป็นรูปพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นวันที่มีแดดออก วันที่มีแดดออก เราจะพูดภาษาอังกฤษว่า sunny sunny แปลว่าแดดออกค่ะ ข้อต่อมานะคะ ถ้าสมมุติวันไหนมีพายุเข้าฝนตกหนักมีฟ้าผ่าฟ้าร้องอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า stormy stormy แปลว่ามีพายุนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อต่อมาถ้าเป็นฝนตกเฉยๆ เราใช้ภาษาอังกฤษว่า rainy rainy แปลว่าฝนตกค่ะ ข้อต่อมานะคะ ประเทศไทยเราอาจจะไม่มีฤดูกาลนี้ไม่มีสภาพอากาศแบบนี้เนาะแต่ว่าเราอาจจะเห็นในการ์ตูนหรือในหนังนะคะ นั่นก็คือหิมะตกนั่นเองค่ะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า snowy snowy แปลว่าหิมะตกค่ะ ต่อมาค่ะจะเกี่ยวจะเกี่ยวกับอ่าบรรยากาศของเรานะคะว่าอากาศเนี่ยมันจะเป็นยังไงมาดูกันที่สภาพอากาศแรกนะคะ อากาศนี้คืออากาศอุ่นหรืออบอุ่นนั่นเองค่ะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า warm warm แปลว่าอบอุ่นนั่นเองค่ะ ก็คือวันที่แบบไม่ร้อนไม่หนาวก็คืออากาศกำลังดีนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ในภาพเรารู้เลยใช่ไหมคะว่าเขาร้อนมาก ร้อนภาษาอังกฤษพูดว่า hot hot แปลว่าร้อนนะคะ ข้อต่อมาค่ะคือหนาวสั่นเลยหนาวสั่นมาก ๆ เลยก็คือ cold cold แปลว่าหนาวค่ะ ข้อต่อมานะคะ จะคล้ายๆกับคำว่า cold แต่ว่าจะไม่หนาวขนาดนั้นก็คืออากาศเย็นๆนั่นเองค่ะ เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า cool cool แปลว่าเย็นนั่นเองค่ะ ทันไหมคะครูมีจะไปต่อกันที่ตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยคเกี่ยวกับการถามตอบสภาพอากาศเนี่ย ว่าแบบวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยเราจะใช้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะถามว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง เราจะใช้ภาษาอังกฤษว่า What's the weather like today? What's the weather like today? แปลว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไร เวลาตอบนะคะ เราก็จะตอบว่า It's cloudy. It's cloudy แปลว่าวันนี้มีเมฆมาก วันนี้มีเมฆมาก ก็คือคำว่า cloudy ตัวนี้แปลว่ามีเมฆมากถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตัวสีแดงเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นอะไร ก็จะหมายถึงอากาศของวันนั้นๆน่ะ เป็นแบบที่เราเปลี่ยน ถ้าสมมติครูมีนจะเปลี่ยน cloudy ตัวเนี้ยเป็นคำว่า hot เป็นคำว่า hot ครูมีนจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อน ก็จะบอกว่า it's hot. It's hot แปลว่าวันนี้อากาศร้อนนั่นเองค่ะ ไม่ใช่มีเมฆมากแล้ว โอเคเนาะ ทีนี้หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์เหล่านี้แล้วก็ตัวอย่างประโยคต่อไปนี้แล้ว เรามาดูกันที่แบบฝึกหัดของเรานะคะ ว่าแบบฝึกหัดของเราให้ทำอะไรบ้าง มาดู exercise one ค่ะ Exercise one the weather ให้นักเรียนนะคะ ดูรูปภาพแล้วก็วงกลมคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ มันจะมีช้อยให้เราใช่ไหมคะอยู่สามข้อ ให้เด็กๆเนี่ยดูรูปภาพนะคะ ว่าภาพเนี้ยเป็นภาพอะไร แล้วก็เป็นสภาพอากาศแบบไหน เดี๋ยวครูมินจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งข้อนะคะ ให้เด็กๆวงกลมด้วยปากกาสีแดงนะคะ มันจะได้เห็นชัดๆเนาะ เอาละทีนี้ข้อที่หนึ่งมันเป็นรูปภาพหิมะตกใช่ไหมคะ หิมะตกภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ก็คือคำว่า snowy snowy เพราะฉะนั้นคำว่า snowy มันก็คือข้อนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงลงไปเลย แบบนี้เป็นต้นค่ะ ส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนเด็กๆลองทำดูนะคะว่าเด็กๆจะไปวงที่รูปไหน มีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ Exercise two นะคะ exercise ต่อมา จะเป็นประโยคนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยเขียนประโยคลงไป เกี่ยวกับคำถาม what what's the weather like today เกี่ยวกับว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะเวลาเด็กๆจะตอบนะคะ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูเห็นไหมคะ ตัวอย่างตรงนี้นั่นเองไหนอ่ะตัวอย่างในรูปภาพนะคะ เป็นรูปภาพของอากาศอบอุ่นใช่ไหมคะ อากาศอบอุ่นภาษาอังกฤษคือคำว่า warm ตรงนี้นะคะ warm เวลาเด็กๆจะตอบนะคะ What's the weather like today? เด็กๆจะต้องตอบว่า It's warm. It's warm. ตัวสีน้ำเงินเด็กๆก็เขียนเหมือนเดิมเลย ส่วนตัวสีแดงให้เด็กๆเปลี่ยนไปตามรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเป็นรูปสภาพอากาศแบบไหน เป็นรูปสภาพอากาศแบบนี้ใช่ไหม มันคือสภาพอากาศอะไร มันก็คือ stormy นั่นเอง เวลาเด็กๆจะตอบ เด็กๆก็จะตอบว่า it's stormy. It's stormy เขียนอย่างไร เด็กๆก็ย้อนกลับไปดูที่หน้าแรกนะคะว่า stormy เขียนยังไง เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ เนื้อหาของเราของสัปดาห์นี้มีเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ See you again next week. สวัสดีค่ะ